อาจจะเป็นแบบ คล้ายกันใน
ครับ
เฉพาะ
ครับ
pattern
ครับ
แต่สี
ครับ
หรือก็รูปแบบบางอย่างเนี่ยเขาเปลี่ยนได้
ครับ
เช่นห้องนี้จะเอาไม่เอาเป็นยังไงอะไรแม่จะทำให้
ครับ ครับแต่เรามีตัวอย่างให้ดูก่อน แต่ว่าลูกค้าสามารถปรับได้ตาม
ใช่ตัวอย่าง
concept ที่ลูกค้าบริบทได้
ใช่ที่แม่ทำจะเป็นอย่างนั้นห้องน้องห้องน้ำอะไรเงี้ยอาจจะแบบไหน
ครับ ครับ ครับ
อยากได้กระเบื้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะปรับให้
ครับ ก็คือวัสดุลูกค้าสามารถเลือกได้อย่างงี้ใช่ไหมครับอา
ใช่ บางอย่างอย่างนี้เนาะ
ครับครับ
ทีเนี้ยมันก็เลยกลายเป็น concept ของเราว่า ถ้าทำบ้านเนี่ย เราก็จะเลือกว่าสมมติลูกค้า
ครับ
มีขนาดเล็กนะครอบครัวเล็กๆต้องทำขนาดนี้ราคางบประมาณขนาดนี้เราก็จะปรับแบบให้เขา
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าครอบครัวใหญ่ต้องการมีอะไรยังไงเพิ่มเติมมีกี่ห้องมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะทำให้แล้วก็ปรับงบตาม หมายความว่าเราจะเหมือนออกแบบให้เฉพาะตัวมันก็เลยเหมือนกันเป็นการ
ครับ
ตัดเสื้อให้เฉพาะคน
ครับครับ
เวลาขายลูกค้ามันก็เลยจะเหมือนกับ
ครับ
ยากกับบางคนนะเพราะบางคนเขาไม่ค่อยชอบคิด
ครับครับ ครับคือบางคนอาจจะเอาตามแบบเราเลยแต่บางคนเขามีไอเดียของเขาอยู่ใช่ครับ
แต่บางคน ใช่มีอะไรแบบเนี้ย ใช่ใช่เออมันก็เลยจะเป็นสไตล์อีกสไตล์หนึ่งที่แม่จะทำมันก็เลยเป็นแบบนี้ว่าเออเราเป็นทำบ้านทำมือ
ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือทำเฉพาะคนเฉพาะคนนะอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับอ๋อ
บางทีช่างเขียนแบบทำออกมาให้แล้วนะปุ๊บ
ครับ
พอไปทำจริงเนี่ยแม่จะตามดูตลอดเลยอย่างคราวที่แล้วที่ทำเนี่ยแม่ก็จะเปลี่ยนให้เลยนะ
ครับ ครับ
ห้องนี้มันเล็กไปนะอะไรเงี้ยเอาช่างขยาย
ครับ ครับ
ขยายนี่คือเราไม่ได้เพิ่มเงินลูกค้า
ครับ
แม่บอกอ๋อ แม่ไปให้นะตรงนี้นะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแม่จะทำแบบนั้นไง
ครับ ครับ
มันก็เลยเออจะ contact กับลูกค้าตลอดเลยบ้านตรงนี้เป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้แล้วนะเอาอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยจะถามเขา
ครับ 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 อา
มันก็เลยลักษณะเอ๊ะบ้านเรามันเหมือนบ้านทำมือมากกว่าบ้านทำแบบ
ครับ
อุตสาหกรรม
ครับ
เราไม่ได้ทำเป็นอุตสาหกรรมเราทำแบบทำมือก็แม่จะได้ไม่ทำโครงการแม่จะไม่เป็นโครงการใหญ่ๆเพราะเหมือนกับดูไม่ทั่ว
ครับ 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 ครับไม่เราจะไป ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ย
ไม่งั้นเราจะมี concept คือเราจะดูเป็นลายหลังลายหลังอ๋อ
ใช่ดูให้เฉพาะไปเลยอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอธิบายให้เขาฟังนะเป็นยังไง
อืม ครับ ครับ ครับ
เออตั้งดูแลตั้งแต่
ตั้งแต่ขั้น
ขึ้นบ้านใหม่เลยเอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่ลงเสาเอกเลย
ครับ
ว่าคนนี้ควรจะลงเสาเอกวันไหนอะไรยังไงแม่ไม่ได้เป็นว่าบางคนเขาจะมาลงพร้อมกันเลยนะทั้งโครงการนะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วคนไหนไม่รู้ว่าบ้านหลังไหนแต่มาลงพร้อมกันแต่แม่จะบอกเลย
ครับ
บ้านหลังนี้ของคนนี้
ครับ
คุณต้องไปวางหมุดเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออคือให้ความสำคัญกับเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ครับ
อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งนะเออถ้าเราทำแบบนี้มัน เหมือนกับก็ดูแลดีอะดูแลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับอ๋อ แต่ keyword หนึ่งต้องมีคำว่าดูแล <chuckles> เด้อเออได้
คืออันนี้คือตัวเราไงเราดูแลแต่ว่าจริงๆลูกค้าเนี่ยถ้าเขาเข้ามาอยู่เนี่ย
ใช่ๆครับครับครับ ครับ ครับ
เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านนะเขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมในการ
ครับ ครับ ส่วนร่วมในการออกแบบบ้าน่
ใช ตั้งแต่ออกแบบ
ค่ะ คือเราจะไม่ยึดแบบของเรา
หรือทำบ้านเลย
ตายตัวคือจะให้เขามีส่วนร่วมในการ
ใช่
create ด้วยนะเออแต่เราก็ให้คำปรึกษาว่าตัวไหนมันจะปรับได้ตามบริบทหรือว่าตามวัสดุของเราที่มันจะพอยืดหยุ่นได้อย่างงี้อ๋อ
ใช่เออ อา ได้ อา เนี่ยลักษณะของแม่มันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้แหละ
ค่ะอ๋อ
เราก็เออบางทีเราก็ อธิบายยากเหมือนกันนะพูดยาก
ค่ะค่ะ
แล้วก็มองอีกอย่างหนึ่งว่า บางทีการทำบ้านสักหลังหนึ่งอะไม่จำเป็นต้องใหญ่
ค่ะ
หมายถึงบ้านเนี่ย
ค่ะ
ในแบบคนบางคนก็แบบถือว่ามันยากนะจะทำบ้านสักหลังหนึ่งเนี่ยต้องใช้งบเยอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แต่เรามองว่าถ้าคุณทำบ้านหลังหนึ่งเนี่ยต้องผ่อนยาวมากเลย30-40 ปี
ค่ะ
ถ้าคุณมัวแต่ทำงานและทุ่มเทให้แต่กับบ้านอะคุณไม่มีเงินเหลือสำหรับดูแลคนในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนพี่น้องพ่อแม่บางคนไม่ได้ไปหาพ่อแม่เลยผู้มัวแต่ทำงานเก็บเงินส่งบ้านอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
แม่มองว่ามันไม่น่าจะยุติธรรม
ค่ะ
สำหรับการใช้ชีวิต
ค่ะ
ฉะนั้นในมุมของเราก็คือว่า บ้านหลังใหญ่ของเราเนี่ยอาจจะเป็นบ้านหลังเล็กของคนอื่นก็ได้
ค่ะอ๋อ
แต่ว่ามันใหญ่สำหรับเราไงเพราะว่า
อ๋อคำนี้ดี
เราก็ยังมีเวลาดูแลคนอื่น
อา ค่ะ
ใช่ไหมไม่ใช่กลับมานอนดูแลบ้านโอ้โหบ้านหลังใหญ่ไหนใครจะกวาดใครจะถูอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
แต่เราอยู่บ้านหลังเล็กๆแต่เรามีความรู้สึกใจเราใหญ่นะเราดูแลคนอื่นได้
อา อา ค่ะ ค่ะ
เอาวันนี้ไปดูแลพ่อแม่บ้างอะไรอย่างงี้ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
มีเงินพอเฮ้ยเพื่อนจะพาไปเที่ยวไปกินเหล้าไม่ไปแล้วเว้ย
อา ค่ะ ค่ะค่ะ
ดูไม่มีเงินต้องคิดในใจเดี๋ยวไปแล้วเมียด่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
<chuckles> ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่าเออเราน่าจะพอมี
ค่ะ
ผ่อนบ้านส่วนหนึ่งแล้วก็เก็บเอาไว้ดูแลคนในครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยคุณแม่มองอย่างงี้นะแม่ยังไม่ค่อยทำบ้านหลังใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ โอ้ดีๆผมชอบ concept ที่แม่พูดมาเลย บ้านหลังบ้านหลังเล็กของเราอาจจะเป็นหลังเอ๊ยบ้านหลังใหญ่ของเราอาจจะเป็นหลังเล็กของคนอื่นเออมันเป็นคำที่
คือจะพูดคำว่าอะไรดีล่ะ
นี่แหละเดี๋ยวคำนี้ดีมากเดี๋ยวว่าต้องหาคำความหมายเปรียบเปรยอะไรเงี้ยแต่ว่าคำนี้ก็ได้นะครับ
เออ คือในมุมของเราอย่างต่อเนี่ยต่อเริ่มมี
แต่ว่า ค่ะ ค่ะ เออ
เด็กสมัยเนี้ยเขาอยากจะมีบ้านตั้งแต่อายุ20กว่าๆเนี่ยเขาก็จะมีแล้วไม่เหมือนสมัยแม่นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่เนี่ย50-60 ปีถึงจะคิดจะมีบ้านนะเพราะว่าโอ้โหมันเป็นเรื่องยุ่งยากมากเลยใหญ่มากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเก็บตังค์ต้องมีเงินแต่เด็กสมัยนี้ไม่ต้องแล้ว
ค่ะ
แค่มีงานทำก็สามารถ
ที่จะผ่อนได้ครับ
มีแล้ว แล้วก็เริ่มเขาเรียกว่านกน้อยทำรังแต่พอตัว
ค่ะค่ะ
ค่อยๆสร้างรังของเราไป
อา อา
แล้วพอเติบโตลูกเติบโตเขาก็จะมีความผูกพันกับบ้าน
ค่ะ ค่ะเพราะ
เพราะว่าเขาได้อยู่ตั้งแต่เล็ก
เราได้ต่อ ได้ต่อเติมด้วยตัวเองไงเออค่ะ
เออได้ทำเรื่องไหนนี่เขาอยู่กับแม่กับพ่อนะบ้านหลังนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันไม่เหมือนสมัยแม่นะ
ค่ะ
ลูกไม่ได้ผูกพันกับบ้านเลยเพราะว่าเราอยู่บ้านพักมาตลอด
ค่ะ ค่ะใช่
เออเกษียณแล้วถึงจะได้มีบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยอันนั้นมันไม่ใช่บ้านเราอย่างเงี้ยเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อือฮึก็จะกลับมาหาบ้านหรือมาหาความทรงจำเก่าๆอะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีแล้วเพราะว่าบ้านหลังนั้นไม่ใช่บ้านเรา
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะว่าไหม
โอเคครับผมโอเคครับน่าจะได้เป็น
อือฮึ
concept แล้วโอเค
<chuckles>
โอเค